สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน ATP เดี๋ยวผมจะพามาดู1ตัวอย่างนะครับว่าทำไมรถสมัยนี้ คนถึงนิยมแล้วก็เลือกที่จะติดตั้งฟิล์มใสกันรอยกันนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวว่าต้องมาติดที่ร้านผมอย่างเดียวนะแต่ผมแค่อยากจะแนะนำให้ดูว่าทำไมถึงควรติดฟิล์มกันรอยนะครับวันนี้ ผมมีตัวอย่างเป็น รถที่เกิดอุบัติเหตุนะครับจริงๆอันนี้คือรถผมเองแหละผมจอดอยู่เฉยๆนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งก็มาเห็นว่ามันมีรอยแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนอะไรนะครับแล้วก็อันนี้ต้องบอกตามตรงว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเข้าสีรถหรือเปล่าแต่เห็นว่า ไหนๆเป็นรอยแล้วก็เลยจะว่าจะมาลองลอกแล้วก็ลอง เช็คดูก่อนว่าฟิล์มกันรอยเนี่ยมันช่วยเราได้ขนาดไหนแต่เบื้องต้นที่ผมดูเนี่ยคือรอยมันค่อนข้างแปลกเพราะมันเป็นรอยคูดขึ้น ปกติถ้าผมไปเบียดอะไรมันน่าจะเป็นรอยแนวตรงไม่น่าจะเป็นรอยคูดขึ้นนะครับก็เลยไม่รู้ว่า ไปโดนอะไรมาแล้วก็ตรงเนี้ยค่อนข้างเสี่ยงจะเข้าสีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะลองเปิดฟิล์มลอกออกมาก่อนนะฮะเดี๋ยวให้น้องช่วยลอกแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเข้าสีไหมนะครับตัวเนี้ยนะครับที่ติดฟิล์มไปเนี่ยผมติดฝั่งกันชนหน้าตัวเนี้ยผมติดเป็นตัว Superior ของที่ ATP ไปนะครับ ก็เวลาลอกออกเนี่ยอันนี้ฟิล์มกันรอยพวกสมัยเนี้ยมันก็เป็นเนื้อ TPU TPH กันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าไอตัววัสดุเนี่ยมันก็สำคัญส่วนหนึ่ง ความหนาก็สำคัญส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าที่ดีอีกอย่างจริงๆคือเวลาลอกออกเนี่ยมันควรจะมีคราบกาวให้น้อยถามว่าไม่มีกาวเลยได้ไหมก็ได้นะครับแต่มันขึ้นอยู่กับเทคนิคการลอกนะครับอันเนี้ย เดี๋ยวเราจะลองลอกกันดูผมไม่ได้ใช้ความร้อนช่วยเท่าไหร่ถ้าใช้เครื่อง steam ช่วยนะน่าจะลอกง่ายๆเลยแต่อันนี้จะลองเปิดแบบบ้านๆดูเลยว่ามันดึงยากไหมนะครับก็เดี๋ยวให้น้องลองช่วยกันลอกดูก่อน นะครับ สังเกตจากแขนได้นะครับเริ่มออกอาการหน้าสั่นนิดหน่อย โอเค นะครับก็ถือว่ามีกาวค่อนข้างน้อยนะ อย่างเงี้ยจะง่ายคือเวลาลูกค้าที่ติดกับที่ร้านเราไปเนี่ยครบอายุเนี่ยอย่างเงี้ยแป๊บนึงนะนิว คือรถผมเนี่ยมันติดไปประมาณปี ยังไม่ถึงประมาณปีครึ่งนะครับเนื้อฟิล์มก็ยังถือว่าค่อนข้างใสอยู่แล้วผมพูดตรงๆว่าผมเป็นคนที่ ไม่ได้ดูแลรถดีนะครับก็คือจอดกลางแดดโดนขี้นกโดนอะไรก็คือใช้ตามธรรมชาติเลยผมก็เลยเลือกที่จะติดฟิล์มกันรอยเราจะได้ไม่ต้องมานั่ง ปวดหัวเรื่องสีรถจริงๆสำหรับผมไอ้รอยขี้นกคราบน้ำผมไม่สนใจเลยแต่ว่าผมแค่ไม่อยากให้แบบไปทำสีเพราะว่าสีโรงงานเดิมๆอ่ะมันไม่มีทางทำเหมือนอ่ะมันอาจจะทำดีกว่าหรือทำแย่กว่าก็แล้วแต่แหละแต่คือมันไม่เหมือนเดิมแล้วผมก็ไม่อยากให้เฉดสีอ่ะมันเป็นสองสีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟิล์มกันรอยจุดอ่อนมันมีฟิล์มกันรอยจุดอ่อนคือพวกรอยต่อการเด้ง มันเป็นปกตินะครับแต่ว่าการติดตั้งที่มีมาตรฐานแล้วก็การทำงานที่ถูกวิธีมันก็จะช่วยกลบจุดอ่อนตรงนี้ได้นะครับแต่ข้อดีคืออย่างนี้แหละ ผมไม่ต้องมานั่งทำสีเวลาโดนหินดีดเวลาไปเฉี่ยวฟุตบาทเวลาไปเฉี่ยวกับรถคันอื่นนะครับเดี๋ยวมาดูก่อนอันนี้โมไว้เยอะไม่รู้จะเข้าสีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวเรามีช่างขัดสีด้วยแต่ว่าช่างขัดเรายืนแดกหมูปิ้งอยู่ เนี่ยนะฮะเนี่ยเริ่มละเดี๋ยวลองดูว่าตำแหน่งแถวเนี้ยตรงเนี้ยค่อนข้างเสี่ยงไม่รู้ว่าจะเข้าสีหรือเปล่า เหมือนจะเข้านะแต่เดี๋ยวลองดู
ขั้นตอนดูว่าเราจะเข้าสีรถครับพูดดิ
มันต้องขัดพี่อันเนี้ยเดี๋ยวผมแนะนำอธิบายก่อนแล้วกันคือสเปรย์ที่ฉีดไปเมื่อกี้นะครับมันเป็นสเปรย์เคลียร์พวกคราบกาวคราบยางมะตอยนะครับคือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าไอ้ปื้นเนี้ย คือเข้าสีรถหรือว่าเป็นคราบของฟิล์มที่มันโดนบี้ติดอยู่กับกันชนนะฮะก็เดี๋ยว ลอง clean กันดูก่อน
บอกด้วยอันนี้เราไม่ได้โฆษณาสเปรย์ลบยางมะตอยนะฮะ
อันนี้ไม่ได้โฆษณาแต่ว่าใช้ดีครับยี่ห้อนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันเราใช้หลายยี่ห้อนะครับเราใช้หลายยี่ห้อคือ
เหมือนโฆษณาสเปรย์โฆษณา ลบยางมะตอยไง
นี่ไม่เข้า นะครับฟิล์มดีมาก
ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมก็แอบดีใจนะครับแอบดีใจ2อย่างก็คือแอบดีใจที่1ไม่ <laughs> ต้องไปทำสีนะครับ2ก็คือฟิล์มกันรอยมันใช้งานได้จริงนะครับไม่ได้เกี่ยวว่าฟิล์มที่ ATP ดีนะคือถ้าฟิล์มที่มันมาตรฐานน่ะทุกที่ความหนาระดับประมาณ200ไมครอนน่ะ แล้วติดตั้งถูกวิธีอ่ะ มันกันสีรถได้จริงนะครับกันจากการใช้งานวิ่งตามรถบรรทุกโดนมอไซค์เบียดไปเบียดกับกันชนรถคันอื่นนะจริงๆอันนี้ไม่ใช่แผลแรกรถผมนะ หลายแผลแล้วนะครับกันชนหน้าฝั่งนู้นก็มีผมก็เคยโดนแต่ว่ามันไม่เข้าสีแต่มันไม่ได้กันรถบุบนะ คือถ้ากระแทกมันบุบแต่ส่วนใหญ่กันชนหน้าที่มันเป็นพวก fiber reinforced แบบเนี้ย มันไม่ค่อยบุบนะครับมันจะไม่เหมือนอย่างเงี้ยพวกตัวถังเนี้ยอันนี้บุบเลยแต่ว่าดึงได้นะครับก็ เดี๋ยวผมจะทำการลอกออกจนจบนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรแหละก็คือเดี๋ยวติดกลับไปใหม่แต่ว่าคลิปติดตั้งเราก็ดูกันจนเบื่อแล้วนะครับก็คืออันเนี้ยเหมือนให้ดูเฉยๆว่า คนเขาติดฟิล์มกันรอยกันไปทำไมแค่นั้นแหละนะครับขอบคุณครับ